สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ ลาช่อง 7 เป็นคุณนาย เปิดสินสอดหญิงธนิจจิญญา หลังออกจากช่องเป็นแม่บ้าน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับสำหรับหญิงธนิจจิญญา ธนัญชัยการหรือชื่อเดิมพลอยประภัส ธนัญชัยการ ซึ่งเธอนั้นอายุ 30 ปี เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2535 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ด้านการศึกษานั้นจบการศึกษาชั้นอนุบาลและมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา ก่อนที่จะเข้าประกวด มิสทีนไทยแลนด์ปี 2007 และได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดง สังกัดช่องหลากสี และมีผลงานละครเรื่อยมาอาทิ พ่อหนู เป็นซุปตาที่แจ้งเกิด ให้เธอนั้นได้รับฉายาว่า ลูกสาวเวียนั่นเอง และมนลักแม่น้ำมูล หลังจากนั้นหญิงตัดสินใจโกอินเตอร์ ไปมีผลงานที่ประเทศญี่ปุ่น โดยก่อนหน้านี้เป็นอีกคู่ที่เจอเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีเสือ ปี 2565 ที่ผ่านมา เมื่อหญิงธนิจจินดานั้นได้ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีทันตแพทย์หนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน โดยเธอนั้นได้มีการโพสต์ภาพบรรยากาศตอนที่ตัวเองนั้นถูกขอแต่งงานผ่านทาง IG พร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่า This year gift ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และล่าสุดนั้น หญิงยา นางเอกดังได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวดีกรีทันตแพทย์หนุ่มแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางการเนรมิตโฉมให้เป็นเจ้าสาว อย่างช่างแต่งหน้ามือทองน้องฉัตร และต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องสินสอดของนางเอกดังอย่างหญิงยา หลังจากที่แต่งงานกับเจ้าบ่าวดีกรีทันตแพทย์หนุ่ม บอกเลยว่าแค่เครื่องเพชรก็อลังการสมฐานะจริงๆ โดยก่อนหน้านี้ได้มีการเผยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานกับแฟนหนุ่มนอกวงการ ที่ชื่อว่าหมอข้าวก้ากวิน กุลสาลิน ดีกรีทันตแพทย์หนุ่มชื่อดัง เจ้าของคลินิกทันตกรรมกาลินเดนทัลคลินิกที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยทั้งคู่นั้นได้เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาที่โรงแรมยูนิติมานจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ขอขอบคุณข่าวจากโซเชียลนิวส์อัปเดตครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ